วัสดีพี่นนท์สวัสดีน้องพราวสวัสดีพี่หมูวัชรเสถียรนะคะ พิธีกรคู่ขวัญคู่ใหม่ของเรา ค่ะวันนี้ พี่เล็กมีสาส์นภายใน สอดคล้องกับห้วงเวลาของเดือนแห่งความรักก็คือหัวข้อเรื่องรักไร้เงื่อนไข ขยายจิตสำนึกและ ดี เอ็น เอ รักไร้เงื่อนไขจากจิตบริสุทธิ์ มันสิ้นความปรารถนาแห่งอัตตาตัวตน การยึดติด ไม่หวังผลตอบแทน มันจึงเปล่งประกายออกไปไร้ขอบเขต รักทุกชีวิตได้เสมอภาคเท่าเทียมกัน พลังแห่งความรักบริสุทธิ์นั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีอานุภาพปลดปล่อยสังสารวัฏ ออกจากทุกข์ทั้งปวงได้โดยอัตโนมัติ ความคู่ควรในการได้รับทุกสิ่งล้วนมาจากการมีคลื่นความถี่สูงของความรัก ความสุขสมดุลสมบูรณ์เต็มเปี่ยม ปิติเบิกบานยินดีปรีเปรม นั่นคือ abundance หรือความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง เมื่อแก่นแท้เราเป็นรัก เราจึงได้รับพรจากจิตวิญญาณ เราจึงล้อมรวมกับเขาได้โดยสมบูรณ์ และฟื้นคืนพลังอำนาจที่เคยมีได้อย่างเต็มความสามารถ รักไร้เงื่อนไข จึงขยายจิตสำนึกและ ดี เอ็น เอ ให้กับเรา ด้วยรักนั้นไร้ขีดจำกัด ไร้จุดเริ่มต้นและสิ้นสุด ด้วยรักบริสุทธิ์ยิ่งรักจึงยิ่งเป็นอิสระ และพ้นไปจากที่คุมขังมายา จึงส่องแสงเบิกบานไร้ขอบเขต ดังแสงสว่างของดวงจันทร์ ดวงดาว ดวงอาทิตย์ ที่ไม่เคยเลือกส่องแสงให้กับใคร รักไร้เงื่อนไขจึงมิใช่เฉพาะตน เมื่อจิตสำนึกขยายจนหลอมรวมทุกสิ่งไว้ข้างในเราได้ นั่นจึงเป็นที่สุดของเส้นทางและเป็นอนันต์ รักจึงเป็นคลื่นความถี่สูงสุด ที่ขับเคลื่อนจักรวาล ด้วยรัก จึงรังสรรค์ได้ไม่รู้จบ รักจึงเป็นการขยายตัวของเราที่เป็นหนึ่งเดียวกับซอส รักนี้จึงโยงใยกับทุกสรรพสิ่ง เมื่อเรารักตนเองได้ เรา จึงรักทุกชีวิตได้ เพราะทั้งหมดก็คือเรา เราและทั้งหมดก็คือพระเจ้า รักแท้บริสุทธิ์จึงไร้เงื่อนไข พ้นจากการจำกัดเฉพาะตัวตน เราเป็นเช่นนั้นเสมอ เราจึงสร้างสรรค์โลก ด้วยรักบริสุทธิ์ไร้เงื่อนไข และ กลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับซอส ได้ในที่สุด ขอบคุณ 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 ด้วยรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ ดอกเตอร์Lek Mananya ค่ะ ขอบคุณค่ะ